สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีร่วสืบการสืบเกมคาสิ่งไอ้ชาวแคสต์นั่นเงครับอยู่กับเกม Valentine episode 10แล้วนะครับแน่นอนฮะจำได้ครับเริ่มที่หน้าพอดสกรีนเพราะว่าเราอยู่ในฉากของคาร่าเมื่อกี้นั่นเองนะเมื่อฉันได้รับข่าวสารว่าเออสักแป๊บนึงฉันมาออกมาเลยไม่บอกใครแม้กระทั่งไทเลอร์ย้อนรู้ทุกอย่างนะเกี่ยวกับสุสานใครคนหนึ่งที่ ถูกฝั่งตอนเชา้าน wow ี้ลูคัสแฟนเก่าลูคัสนั่นเองเอ็กซเกิร์ฟเฟนกินน้ำออลมนะเลยเลยนะหลายพารเลยโหเฮ้ยแน่นอนอ่ะมีดอกเอดอกไม้เรียบร้อยครับอืมที่ฟันนี่ชึบ She was a good person. She didn't have anything to do with all this. You got a lot of guts, Mr. Kane. Call my office and ask for a meeting when every cop in the country is hot on your trail. I didn't see that coming. Your investigation has too many shadowy areas in it for you to content yourself with the official version. You're here because you think I might have the answer to It's w e นี่บ้ามากไม่มีควันออกจากปากเขาเลยเขาพูดเหมือนเขาเย็นมากแล้วใครเป็นฆาตที่จริงฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ชื่อของเขาฉันไม่รู้อะไรใครเลยไม่มีใครที่มีชื่อทุกอย่างที่ฉันรู้เขาเป็นมายันโอราเคิลเขามีพลังที่จะลบความจำจากคนคนหนึ่งที่เห็นเขา ทำไมเขาต้องฆ่าคนพวงนี้เขาใช้บางอย่างที่จะหาเด็กน้อยหรือว่าเด็กอีดิโกชายออรเคิลออรเคเลติงอลอนไม่ใช่เขาอ่ะเขามีลับๆอยู่กับโลกนี่น พ,พลังไม่มีลมิมิตเพื่อทำทุกอย่างที่จะหาเด็กอีดโกหมายถึงออเรนจ์แคนรู้จักรู้จักพวกมันด้วยหรอฉันไปหานักโทษคนหนึ่งในคุกนะเขาพูดเกี่ยวกับออเรนจ์แคนกลุ่มออเรนจ์เชื่อไม่ได้แต่เรื่องของเขานัมันมันเหมือนกับสิ่งที่ฉันกำลังรู้เลยรู้ครับ แล้วคุณอะหน้าที่ของคุณทั้งหมดอะ was just ฉันเป็นเห <Oracle. S 2> ยื่อที่ถูกสุ่มาจากออราเคลิลไม่มีอะไรอีกแล้วออเธอรเ์เมอร์เดอร์มีฆาตรกรรมที่เหมือนกันนะเราเขากำลังรอหาอินดิโกชายมาสอบพันปีแต่เขาไม่รู้เลยว่า เธอเกิดมาแล้วแล้วเราก็ทำการเดรนตลาดชีพเพื่อที่จะหาเธอให้เร็วที่สุดตอนก่อนเกิดอพาร์ตเมนต์แล้วอพาร์ตเมนต์น่ะตอนที่เรามากำแพงก็เป็นสัญลักษณ์ทางนั้นเอ๊ะทำไมแล้วเรียนรู้ไงฉันเพิ่งรู้นะ The question isn't whether what I'm saying is true or not. The question is, are th you to help me? Help you? Why should I help you? For the same reason that you agreed to come here this morning without alerting anyone. เพราะคุณหรือว่าผมบอกมจริงแต่มันก็ไม่ใช่ความเร็วในโลกนี้แล้วมันอาจจะไม่มีพุงนี้ก็ได้มันถูกแต่เราเราทำไปทำเงี้ไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกเพราะเชาเคัมันมีพลังจริงแล้วเราจะหยุดเขาได้หาเด็กอินดิโกก่อนเขาทำได้และตอนเธอไวที่ที่ปลอดภัยเรายู่งไม่ว่าเธออยู่ไหนไม่รู้นะแต่ฉันก็จะหาเธอฉันเห็นเธอ ผ่านตาของออเราเขาฉันเห็นเธอเขาเห็นเธอผมก็เห็นเธอมันบ้ามากฉันเชื่อไม่ได้เลยเขียนว่าอยาช่วยโลกนี้หรอเยื่อที่หนีมาอยู่นคุณจะเลือกฝ่ายไหนก็ได้จะเลือกจับผมหรือเลือกช่วยเด็กคุณต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วฉันไม่มีเวลาเหลือแล้วฉันต้องทำไง ถ้าเขาโกหกฉันช่วยเหลือฆาตกรที่จะไปทั่วแต่ถ้าพูดความจริงฉันควรฉันก็น่าจะช่วยเขาอ่งน้ตามหายบ้ามากคุณเหมือนจะเป็นฮีโร่ไม่มีใครหรอกไม่มีใครฉันก็แค่อยู่ในผิดที่ผิดเวลาเฮ้ย hand ม,มือเขาเย็นเหมือนน้ำแข็งโอ้ลูคัสบอกสิบครับโอ้โหจากโอเวอร์เวลนะฮะเอู้คัสเคนกลับมาอีกครั้งอลูคัสเคนตายนะครับแต่ว่ามีคนเอรู้สึกว่าจะฟื้นชีวิตเขากลับมานะ ตกจากที่สูงตึกพังครับผมว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วนะเหมือนเ,อเหมือนทิฟฟานนี่แฟนเก่าเขาอ่ะนะที่เราไปเยี่ยมสุสานนี่แกนะครับผมก็ไทเ,เลอร์ไม่นะไม่ได้ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้านี่งการความช่วยเหลือ แต่ความเย็ยนของหิมะนั้นมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆและโอ้โหพายุนั้นทำให้ทาให้สนามบินต้องปิดแล้วก็มีเหตุผลว่าทำไมโอ้โหอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ งานเราเสร็จละแล้วทหารจะทำไงกับคนพวกเนี้ยคาร่าคาร่าคุณควรหลับได้แล้วคุณไม่ได้ปิดตามาสองวันแล้วนี่ฉันต้องหาความพูดนที่ทำให้ฉันหนาวตั้งแต่เฮดจะหลดเท้าเ้ยหัวจะหลดเท้าเออขอดูฉันคิดว่าตอนนี้หรือไม่ฉันรู้สึกว่าเธอเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างนะเหมือนกูถูกไหมไม่อ่ะ t t b e beyond what we ั h o u g ่ t มันไปแล้ว่อนเราเครียดทำเป็นเครียดนั่นไงแซมมาเขาเหรอแซมมาทำที่รักมาทำอะไรที่นี่มีรถไฟ หชั่วโมงที่จะออกวารีดาฉันก็มันเป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะถามแล้วนะไทเลอร์ฉันหรือฉันหรือไม่เธอรักฉันไหมออกจากตำรวจแล้วมากับฉันและความหนาหยุดเราก็จะมีชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ตอนนี้เราตอนเวลานี้เราต้องเลือกแล้วฉันรักเธอมากแซมผมเลือกที่จะออกไปนะครับ I afraid was so afraid of losing you s of o l สต๊อบแป๊บนะครับอจุดประสงค์ของเกมเนี้ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครเราเนี่ยมีแบบมีไอ้บกบกเยอะๆนะครับนะผมก็ว่าไทเลอร์เนี่ยควรจะไปมีชีวิตใหม่กับแซมที่รักของเขาได้แล้วนะฮะมันก็นะ คนรักกันก็ทำไงได้ครับนะเราก็ต้องช่วยเขานะฮะไทเลอร์ก็เขาให้มีชีวิตใหม่นะฮะเดี๋ยวจะไปหาในไม่ช้านะโอเคครับเราก็ตัดปัญหาไทเลอร์ออกไปแล้วนะเฮ้ยใบอะไรในมือเรา,หร,าหรือว่าเป็นตัวรถไฟอ้อคาร่าคาร่ามีไหน เอมีเดทําไมไม่เห็นวะคลอล,ล่าเอ,อ่อ As long as you do what you think is right ถ้าทําถูกนะและไม่ผิดมาก Good luck in Florida Tyler โชคดีในฟลอริดานะไทเลอร์อืมเตรียมตัวให้พร้อมเฮ้ยเด็กหน้ามันเหมือนใครวะ ใครมีเพื่อนหน้าอย่างนี้บอกเขาระวังตัวด้วยนะฮะไม่งั้นพอมดจะจับไปเซนโทมัสโอเฟนเออ่สถานีรับเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเปล่าโอเฟนนี้แปลว่าเด็กกำพร้านะผิดไงก็ขอใครอีโอ้ยโอ้ยเขียนไฮ โอ้โน่สองคนทำอะไรกันสองคนนี้ทำอะไรกันครับโอเฟนนี่ h นี่ยอยู่นี่แล้วคุณก็รู้ว่าคุณรู้นะว่าต้องทำอะไรอเราเขาเขาเห็นเด็กก็เหมือนที่ฉันเห็นเขาอยู่นี่เพื่อหาเด็กฉันต้องไปหาเธอก่อนเขาทำรอที่นะฉันไม่นานหรอก ออกจากรถโอ้เนี่ยลูคัดเห็นที่พันแผลฮนะเต,ตนะเต็มตัวเลยนะครับเนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ยโอ้แขนนี่มีสัญ,ญลักษณ์ติดอยู่ไหมไม่เห็นนะหัวก็เปลี่ยนไปได้วยไม่มีเวลาแล้วจะต้องไปหาผู้หญิงคนนั้นก่อนออร์เคเทิลทำเซอร์ ท่านคะคุณคะไปในนั้นไม่ได้นะคะไม่สนครับผมต้องช่วยเด็กไปละเราต้องทำอย่างนี้ให้ไวรู้สึกว่าเออไปห้องนี้เปล่าเฮ้ยโอ้ยถูกด้วยโอ้โหเทพเลยอะเ่อนไปไม่ได้ค่ะเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยหนูเร็วโอ้โฉันเห็นฉันฉันเห็นเธอในความฝันมากับฉัน แล้วเราจะไปด้วยกันเธอรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่นี่หรือว่าไงก็ตามนะแล้วกูคือฮีโร่้มึงยังมีชีวิตอยู่ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงมีชีวิตอยู่ละเอาดะเอาเด็กมาให้กูเว้ยงั้นมึงตายหาแน่ถ้ามึงเอาเธอไปแล้วก็กูจะให้กูจะใช้เธอในการช่วยเหลือคน ไม่มีอะไรกับมึงแล้วตายแน่ซัสเอาละเอาเด็กมาเราไม่มีเวลาเล่นกับมึงแล้วเนอะอ้า Xbit อ้าอาโอ้เฮ้ยมาไงวะเอาลับหนูอยู่นี่ก่อนนะฉันทิ้งเธอที่นี่นะเธออาจจะไม่เคลื่อนที่เข้าใจไหมฉันจะกลับมา ถ้าฉันหวังว่านะเอาลับยอดชั่ดโอ้โหโอ้กังฟูเย่โอ้เชื่อไม่ได้อ่ะอันนี้ผมตั้งใจกดดีกว่านะเดี๋ยวพลาดชั่วเย่แยโอ้โ o จากพลังจิตครับแม่งมาแม่งกลายเป็นจอมยุทธ์โอ้ยออชุบอ่าชุบอ่าเฮ้ยโอ้ยเอียดกระดูกแตกยอดกัจอมยุทธ์ชุบปอ๋อเย้แบ๊ดอ๋มันจะเวอร์ไปไหนวะเย่ ฮ่ายาจุบชุบลบอุ้ยเจยจุบอ่ายาอุ้ยอาวุธมาแล้วชุบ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 เย่จุบเฮ้ยเฮ้ยจุบมันเอามาจากหนังเรื่องอะไรวะเนี่ยถ้ามันหนัง หนังบู๊ชัดๆอ่ะโอ้ยนี่หล่อเลยไม่หล่อสัตว์นาโกยมัยโย่ฮะจุ๊บอุ้ยลบลบอุ้ยอุ้ยเกือบพังฮิ เฮ้ยใช้พล okay. oh. ังเวทมนต์ครับจุ๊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 นี่จากที่เราต่อยนวมในพาร์ทที่สองที่สามแตกนะครับมันจะช่วยเราเรื่องนี้นะฮะเช่นวมครับกระสอบทรายพูดผิดเยอะเฮ้ยเยอะนี้ควางเยอะเอาพลังเฮ้ยทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น เอางุ้ยเชี่ยแม่งบิงได้ด้วยครับนี่บิงมาไม่ได้แดกหรอกวินวอล์กด้วยนะฮะทางบิงทางวินวอล์กชุกอ๋ออุ้ยไม่ได้แดกหรอกครับกระจอกไปหนูอ่าชื้อฮึมันวะโอนย้อน โอ้มิดแอร์ไฟโอ้แขนมูโอ้โออ้โ้ด้อ้โอ้ออ้โอ้โอ้้นมาอออ้อ โมยป้ามชัดๆโอ้ยฮะแล้วก็หายไปโอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย,อยเอ็นูมีไหนไอหนูมีเรืคอปเตอร์มาไม่มีเวลาแล้วเฮ้ยมัจบแค่นี้หรอกเฮ้ยหนูหนีดีกว่า ชึบหย่อจุดๆๆโอ้ยวิง่งสุดชีวิตว้ากระโดดข้ามเฮลิคอปเตอร์้ยเฮ้ย <c oughs> <c oughs> ตกแน่วะกด <c oughs> สุดชีวิตแล้วอะโอ้โหเกมลำเอียงนะอะ อขอโทษที่เฟลนะขออภัยอีกโอ้พระเจ้าไต่ตึกอุ้ยกดกดเยอยเดี๋ยวเฟลหยอเอาอุ้ยบิงได้ครับโอ้โห ลูคัตก็บิงได้เหมือนกันนะฮะไม่ไม่ไม่เขามีเราก็มีนะครับหนูปลอดภัยแล้วคุณเจอเด็กแล้วอกากาตา ชะตากรรมของผู้คนกับในสิบปีข้างหน้าก็ขึ้นอยู่กับเด็กคนนี้แล้วยุคใหม่ที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาหรือน้ำแข็งความมืดมนความตายมันมันอยู่ที่คุณจะเลือกแล้วอะไร re really มึงไม่ไม่ใช่อากาตาหรือ <No. S 1> ใช่นายถูกแล้ว อากาตาตายตั้งแต่เอานายพัฒน์เมนแล้วฉะนั้นฉันยืมร่างเข้ามาเพื่อทำให้เรานั้นได้การมีการคุยกันกับคุณแล้วเกิดอะไรขึน้นที่สวนสาธารณะฉันจำอะไรไม่ได้หลังจากหลังจากที่นั่งทังเราเจอเราเจอร่างกายของคุณแล้วเราก็ชุบชีวิตมาจากความตายนะลูคัสคุณตายแล้วลูคัส เป,เป็นไปไม่ได้ฉันไม่ตายชีวิตความตายมันเป็นก็มันก็เป็นปกติอยู่แล้วของชีวิตมนุษยาชาตคิคุณเลือกที่จะมีชีวิตอยู่สำหรับฮีโร่คุณเป็นคุณคือฮีโร่ลูกคับเฮ้ยเราจะเอาเธอไปที่ปลอดภัยแล้วก็ทำภารกินี้ให้สำเร็จ no, no. ไม่ฉันไม่เชื่อคุณเจตต้องอยู่กับฉันมึงทำความบิดพลาดครั้งใหญ่หลวงลูกครับฉันเลยต้องกำจัดแกเฮ้ยเสียงหุญญ่นยนเฮ้ยเฮ้ยใครวะไอ้เลืองฉันลืมบางอย่างที่ต้องบอกนะเราซื้อคุณมาจากความตายนะจากะแต่มันเป็นเรื่องอยากที่จะฆ่านายอีกต่อไป คุณตายแล้วแต่ไม่ว่ายัางไงก็ตามกูจะทำลายล้างมึงเด้วคุณก็จะถูกลบล้างตลอดกาลถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะต่อต้านแล้วก็ฉันก็จะควบคุมแกเฮ้ยไม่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 ยา ไม่มีทางเฮ้ยโอ้เจ้าดู ah. คัดทางนี้เร็วเร็วเข้ามาทางนี้ใครวะนี่เหมือนสารอะไรสักอย่างมันก็ชิ้นส่วนนะฮะยึดเคจุ๊กจุ๊ก โอ้โหเจ็บม kind of ือเบอคุณเหลียวว่ามันอยู่ไม่ได้ตเลยต้องโดดหนีนะฮะเฮ้ยไอ้นั่นก็มาหรือเขียดเลยแม่งเสียเด็กไปละโอ้อยู่ในใต้อยู่ในถ้ำใต้ดินนะโอเคครับใช้แรงแล้วมากพอสมควรกับการกดกริ๊กกริ๊กกริ๊กนะฮะ เป็นโอ้เป็นการตัดต่าที่แบบต่อสู้แม่งทางเรื่องอะฮะช่วงหลังๆนี่ต่อสู้เยอะนะมันก็เหมือนกับหนังแอคชั่นนะฮะเหนื่อยอะเห็นใจหน่อยเครียดเหมือนกันเครียดเครียดนี้เครียดเนื้อเรื่องนะฮะไอเหนื่อยนี่คือเราต้องมากดดีนะที่ลีฟลีฟเราเยอะนะฮะก็เลยเออยังมีโอกาสแก้ตือนะฮะโอเคครับก็ ขอให้ในความผิดพลาดที่เฟลนะอย่าลืมเอา S8 ไล u ์ s ับสก e s แชร์เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปเราติดตามได้ไหมเอพิซดเอดเ1 11ว่นนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ที่ติดตามแลรับชมมาโดยตลอดด้วยนะครับสวัสดีครับบาย